คุณคิดว่าการที่เด็กหนุ่มอายุเพียง สิบเก้า ปี สามารถเบียดแบ็กซ้ายระดับตำนานของสโมสรอย่างจอร์ดี้ อัลบา ไปนั่งสำรองถาวรแบบไม่มีข้อแม้ มันเป็นเพราะโชคชะตา หรือเป็นเพราะวิวัฒนาการของฟุตบอลสมัยใหม่ ที่กำลังบอกเราว่าฟูลแบ็กแบบดั้งเดิมกำลังจะสูญพันธุ์ไปจากระบบการเล่นระดับสูง นี่ไม่ใช่รายการข่าวฟุตบอลทั่วไป นี่คือเรื่องเล่าเชิงลึกสำหรับคนที่กำลังเดินทางกลับบ้าน หรือกำลังจะพักผ่อนในคืนนี้ ผ่อนคลาย เปิดหูฟัง แล้วเราจะพาคุณไปดำดิ่งสู่โลกของฟุตบอล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football Stories เรื่องเล่าคนลูกหนัง วันนี้เราจะมาเจาะลึกโครงสร้างทางแท็กติก มิติด้านร่างกาย และวิธีคิดของหนึ่งในฟูลแบ็กที่พุ่งขึ้นมาเร็วที่สุดในยุโรป ชายผู้เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านยุคสมัยในถิ่นคัมป์นู อาเลฆันโดร บัลเด้ เข้าเรื่องไปที่จุดสำคัญกันเลยดีกว่าครับ นั่นคือสไตล์การเล่นของบัลเด้ ในระบบลามาเซียและสไตล์บาร์เซโลนา First Touch คือสิ่งที่ตัดสินว่าคนนั้นอยู่ในระดับไหน เพราะถ้าคุณรับบอลแล้วต้องเตะแต่งบอลก่อนจะเล่นต่อ คุณได้สูญเสียจังหวะของเกมไปแล้ว บัลเด้มี First Touch ที่อยู่ในระดับดี โดยเฉพาะการรับบอลระหว่างวิ่ง เขาสามารถรับบอลที่ส่งมาในจังหวะที่เขากำลังวิ่งด้วยความเร็วสูง แล้วควบคุมให้อยู่ใต้เท้าได้โดยไม่ต้องชะลอ นี่คือสิ่งที่ทำให้เขาสร้างความอันตรายได้ เพราะเมื่อเขารับบอลแล้ว เขาสามารถสร้างโมเมนตัมต่อเนื่องได้ สิ่งที่ยังต้องพัฒนาในส่วนนี้คือ การรับบอลภายใต้ความกดดันสูง เมื่อคู่แข่งกดดันจากด้านหลังหรือด้านข้างในระยะใกล้ บางครั้งบัลเด้ยังมีการปัดบอลออกนอกเส้น หรือสูญเสียบอลโดยไม่จำเป็น ซึ่งนี่เป็นเรื่องของการพัฒนาในด้านความสามารถในการรับรู้ และเข้าใจตำแหน่งของตนเอง เพื่อนร่วมทีม คู่ต่อสู้ และบอลในพื้นที่สนามได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ วิสัยทัศน์การจ่าย ตรงนี้น่าสนใจมากครับ เพราะบัลเด้ไม่ใช่แบ็คเล่นง่ายๆ ที่จ่ายสั้นแล้วรอ จากข้อมูลฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ในลาลิกา เขามี pass completion rate ประมาณ เก้าสิบเอ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์และจ่ายบอลเฉลี่ยประมาณ ห้าสิบห้า ถึง ห้าสิบหก ครั้งต่อเกม ซึ่งสูงมากสำหรับแบ็กซ้าย สิ่งที่ทำให้บัลเด้แตกต่างจากแบ็กซ้ายทั่วไปคือ ความหลากหลายของการจ่าย การจ่ายสั้นกลางเขาทำได้แม่นยำและรวดเร็ว ซึ่งสำคัญมากในระบบของบาร์เซโลนาที่บอลต้องหมุนเวียนอย่างต่อเนื่องในพื้นที่แคบ เขาฟอร์มตัวเป็น triangle กับกองกลางและเพื่อนแนวรับได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยเฉพาะในระบบของฮันส์ฟลิกที่มาร์คคาซาโดคอยหาพื้นที่รับบอลในช่วง Build Up Phase การจ่ายระยะไกล เขาสามารถเปิดบอลข้ามฟากได้ แต่นี่ไม่ใช่จุดแข็งที่สุดของเขา เขาไม่ได้มีช่วงบอลที่ยาวอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนหรือดาวิดอาลาบา แต่ถ้าเทียบกับแบ็กซ้ายทั่วไปในลาลิก้าถือว่าอยู่เหนือค่าเฉลี่ย สิ่งที่โดดเด่นมากคือค่า เอ็กซ์ เอ Expected Assist ศูนย์จุดสองหนึ่ง ต่อ เก้าสิบ นาที ซึ่งทำให้เขาอยู่ในท็อป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของผู้เล่นในลาลิก้าสำหรับตัวเลขนี้ นั่นหมายความว่าการจ่ายของเขาสร้างโอกาสที่มีคุณภาพ ไม่ใช่แค่จ่ายให้บอลอยู่ในทีม บัลเด้เลี้ยงบอลในสไตล์ที่เรียกว่า progressive carry มากกว่า dribbling กินตัว หนึ่ง ต่อ หนึ่ง progressive carry คือการพาบอลวิ่งขึ้นไปข้างหน้า เพื่อย้ายฟุตบอลไปในพื้นที่ที่มีประโยชน์ ไม่ใช่การเลี้ยงหลอกคนเดียวจนได้ยิงบอล ซึ่งสำหรับตำแหน่งแบ็กซ้ายในระบบของบาร์เซโลนา นี่คือสิ่งที่มีค่ามากกว่า เขาสามารถพาบอลทะลวงจากเขตกลางสนาม ขึ้นไปถึงเส้นก่อนเขตโทษได้อย่างต่อเนื่อง โดยการใช้ความเร็วต้นที่ระเบิดออกมาเป็นอาวุธหลักทำให้แนวรับฝ่ายตรงข้ามต้องย้ายตำแหน่งตาม เปิดพื้นที่ให้ราฟินญาหรือลามิเนยามันที่เล่นอยู่ฝั่งตรงข้าม อย่างไรก็ตาม ในสถานการณ์ที่เขาต้องเลี้ยงแบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง แบบตัวต่อตัวกับกองหลังหรือแบ็คขวาของทีมตรงข้าม ในพื้นที่แคบ เขายังมีอัตราสำเร็จที่ไม่สม่ำเสมอ บางเกมเขาทำได้ดีมาก บางเกมเขาเสียบอลในสถานการณ์ที่ไม่ควรเสีย ส่วน ball control ขณะวิ่งด้วยความเร็วสูง นี่คือจุดแข็งที่แท้จริงของบัลเด้ เพราะบอลแทบไม่หลุดออกจากเท้าแม้วิ่งเต็มสปีด ซึ่งทักษะนี้ไม่สามารถสอนกันได้ง่าย มันต้องมาจากการฝึกที่สร้างมาตั้งแต่เด็ก และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุดครับ เพราะเวลาพูดถึงบัลเด้ คนมักจะพูดถึงการรุกก่อน แต่ระบบของชาวีและต่อมาในยุคฮันส์ฟลิก ต้องการแบ็กซ้ายที่กลับมาช่วยรับได้กลับมารวดเร็วด้วย บัลเด้ใช้ความเร็วในการกลับมาช่วยเกมรับเป็นเครื่องมือหลักในการเล่นรับ เมื่อทีมสูญเสียบอลขณะที่เขาอยู่ในแนวรุก เขาสามารถวิ่งกลับมาได้ทันในหลายสถานการณ์ที่แบ็กซ้ายทั่วไปจะทำไม่ได้ จากสถิติฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก เขามีสถิติ หนึ่งจุดเจ็ดหก tackle ต่อเกม และ ศูนย์จุดสามแปด interception ต่อเกม ตัวเลข interception ยังต่ำกว่าที่ควรจะเป็นสำหรับแบ็กซ้ายระดับ elite ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าเขายังต้องพัฒนาในการอ่านเกมล่วงหน้า ว่าบอลจะมาทิศทางไหน ในเกมที่ใช้ High Pressing เช่นที่บาร์เซโลนาทำภายใต้ฟลิก บัลเด้แสดงให้เห็นว่าเขาเข้าใจจังหวะ Press Trigger คือจังหวะที่ต้องออกไปกดดันฝ่ายตรงข้ามทันที ในนัดที่แพ้เรอัลมาดริด สาม ต่อ หนึ่ง เมื่อปีก่อน เขาเล่น หกสิบ นาที แต่ในช่วงนั้นทำ interception ได้ ห้า ครั้ง และกู้บอลได้ เก้า ครั้ง ตัวเลขที่สะท้อนถึงความเข้มข้นในการ press ถึงตรงนี้ผมอยากให้ลองนึกภาพนี้ครับ เวลาคุณดูบาร์เซโลนาเล่น และกล้องจับอยู่ที่ราฟินญาหรือเปดรี คุณไม่ค่อยเห็นว่าบัลเด้กำลังทำอะไรอยู่ที่ฝั่งซ้าย แต่นั่นแหละครับ คือสิ่งที่สำคัญ เขากำลังวิ่งสร้างพื้นที่ให้กับเพื่อนร่วมทีม ในระบบของฟลิกที่บาร์เซโลนาบัลเด้ต้องวิ่งทะลวงแนวรับเพื่อสร้างแนว overlap และดึงแบ็คขวาของฝ่ายตรงข้ามออกจากตำแหน่ง เพื่อเปิดพื้นที่ให้ราฟินญาหรือดานี่โอโมที่เล่นอยู่ฝั่งตรงข้าม นี่คือจุดอ่อนที่ชัดที่สุดของบัลเด้ในฤดูกาลนี้ อดีตโค้ชของเขาที่ชื่อว่าแฟรงค์อาติกาเคยพูดไว้ตั้งแต่สมัยบัลเด้ยังเป็นเยาวชนว่า เขาเก่งในการเห็นพื้นที่ข้างหน้าและทะลวง แต่มีแนวโน้มที่จะเล่นตามสัญชาตญาณมากเกินไป ต้องพัฒนาด้านความเป็นระบบและ tactical maturity คำวิจารณ์นี้ยังตรงอยู่บางส่วนในตอนนี้ มีหลายสถานการณ์ที่เขาควรจ่ายบอลให้ผู้เล่นที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่า แต่กลับเลือกเลี้ยงต่อเอง และสูญเสียบอล หรือสถานการณ์ตรงข้าม ที่เขาจ่ายออกไปในจังหวะที่เขาน่าจะวิ่งทะลวงต่อได้มากกว่า อย่างไรก็ตาม เมื่อเทียบกับตอนที่เขาเริ่มต้น decision making ของเขาพัฒนาขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะในช่วง build up phase ที่เขาเริ่มอ่านสถานการณ์ได้เร็วขึ้น และเลือกออปชันที่ปลอดภัยกว่าเมื่อจำเป็น ในเกมรุก บัลเด้ยืนตำแหน่งได้ดีมากในระบบที่ฟลิกวางไว้ เขาเข้าใจว่าเมื่อไหร่ควรบีบเข้ามาเล่นกับเพื่อนร่วมทีม เมื่อไหร่ควรยืดสนามให้กว้าง แต่ปัญหาเกิดขึ้นในเกมรับ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ฝ่ายตรงข้ามทำ transition attack อย่างรวดเร็ว มีหลายครั้งที่เขาขึ้นไปรุก แล้วกลับไม่ทันเมื่อทีมถูกเคาน์เตอร์ และในเกมที่แพ้แอตเลติโกมาดริด สี่ต่อศูนย์ ในช่วงเดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก เขาก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาในแนวรับที่ถูกเจาะได้ นั่นเป็นเหตุผลที่ฟลิกตัดสินใจพักเขาออกจากตัวจริงชั่วคราวหลังจากเกมนั้น ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า ระดับการเล่นของเขายังไม่ต่อเนื่องในระดับที่สูงสุด บัลเด้เล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและแบ็กขวา และยังเล่นในบทบาทกึ่งปีกซ้ายในระบบ สี่ สาม สาม ที่ชาวีเคยใช้ได้ด้วย ความสามารถในการอ่านระบบของโค้ชและปรับตัวเข้าหาได้รวดเร็ว นี่คือมรดกที่แท้จริงจากลามาเซีย
นี่คือจุดแข็งที่โดดเด่นที่สุดในร่างกายของอาเลฆันโดร บัลเด้ครับ บัลเด้มีความเร็วต้นที่ระเบิดออกมาในระยะ ห้าถึงสิบ เมตรแรกที่น่ากลัวมาก เทรนเนอร์ส่วนตัวของเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่า ความเร็วของเขายังสามารถพัฒนาได้อีก ซึ่งถ้าเป็นจริง นั่นน่ากลัวมากสำหรับเกมรับทางฝั่งขวาของทีมตรงข้าม แต่ความเร็วปลายของเขาก็อยู่ในระดับสูง แต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากนักเตะที่มีความเร็วทั่วไปคือ เขาสามารถรักษาระดับความเร็วนี้ไว้ได้ในช่วงเวลาที่นาน ซึ่งต้องการทั้งความเร็วและความอึด แม้บัลเด้จะมีความสูงเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร ไม่ใช่แบ็กซ้ายที่แข็งแกร่งทางกายภาพในแบบที่คุณคิด แต่สมดุลร่างกายของเขาดีเยี่ยม เขามีไหล่ที่กว้างสำหรับรูปร่างของเขา ซึ่งช่วยในการ hold off คู่แข่งเมื่อต้องเบียดปะทะ เขาไม่ล้มง่ายแม้ถูกกระแทกจากด้านข้าง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากเมื่อต้องเล่นในลาลิก้าที่มีปีกที่เร็วและแข็งแกร่งหลายคน ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่-ยี่สิบห้า บัลเด้ลงเล่น สี่สิบเจ็ด นัดในทุกรายการ รวมถึงหลายนัดที่ลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาที นั่นบอกว่า stamina พื้นฐานของเขาดีมาก แต่ปัญหาที่น่ากังวลคือ ประวัติการบาดเจ็บ เขาบาดเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริงขาขวาในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ จนต้องผ่าตัดและปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ไป และในปี สองพันยี่สิบห้า-ยี่สิบหก เขาก็มีปัญหาบาดเจ็บอีกครั้งจากเกมพบเลกาเนส นักเตะที่มีความเร็วจัดมักมีปัญหาแฮมสตริงเป็นธรรมดา แต่ถ้ามันกลายเป็นอาการบาดเจ็บเรื้อรัง บัลเด้จะมีปัญหาในการรักษา consistency ในระยะยาว จุดอ่อนที่ชัดเจนที่สุดคงจะเป็นเรื่องความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร และตำแหน่งแบ็กซ้าย ทำให้ลูกกลางอากาศเป็นจุดอ่อนที่คู่แข่งสามารถใช้ประโยชน์ได้ เมื่อทีมตรงข้ามส่ง long ball หรือ cross เข้ามาในพื้นที่ของเขา บัลเด้มักเสียเปรียบในการโดดแย่งบอลกับปีกขวาที่ตัวสูงและแข็งแกร่งกว่า นี่คือสิ่งที่ทีมตรงข้ามหลายทีมในลาลิก้าพยายามใช้โจมตีเมื่อเขาลงประจำการในเกมรับ ก่อนที่จะดูสถิติ ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจหลักการก่อนครับ สถิติเชิงลึกในฟุตบอลสมัยใหม่ไม่ได้ดูแค่ประตูหรือแอสซิสต์เพราะนั่นคือผลลัพธ์ปลายทาง แต่เราอยากรู้ว่าระหว่างทางเขาสร้างคุณค่าให้ทีมได้แค่ไหน ค่า เอ็กซ์ เอ ศูนย์จุดสองหนึ่ง ต่อเกม ตัวเลขนี้หมายความว่าในทุก เก้าสิบ นาทีที่เขาเล่น เขาสร้างการจ่ายบอลที่ทางสถิติ บอกว่าควรจะจบเป็นประตูได้ ศูนย์จุดสองหนึ่ง ครั้ง ฟังดูน้อย แต่จริง ๆ แล้วนี่ทำให้เขาอยู่ใน top ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของลีกสำหรับตำแหน่งแบ็กซ้าย ซึ่งหมายความว่าการจ่ายของเขาไม่ใช่การจ่ายแบบปลอดภัยประคองบอล แต่เป็นการจ่ายที่เจตนาสร้างโอกาส Pass completion เก้าสิบเอ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ตัวเลขนี้สูงมากครับ ของท็อปแบ็กซ้ายในลาลิก้าส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าถึงแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์บัลเด้ทำได้เปอร์เซ็นต์ซึ่งสะท้อนว่าเขาจ่ายบอลอย่างฉลาด ไม่ทำในสิ่งที่เสี่ยงเกินไป แต่ระวังด้วยนะครับ Pass completion สูงบางทีก็บอกว่า ผู้เล่นเล่นง่ายและปลอดภัยเกินไป ซึ่งไม่ใช่กรณีของบัลเด้ เพราะเมื่อดูควบคู่กับ เอ็กซ์ เอ ศูนย์จุดสองหนึ่ง ต่อเกม มันบอกว่าเขาจ่ายแม่น และการจ่ายที่แม่นนั้นสร้างอันตรายด้วย Key Pass หนึ่งจุดสองหก ต่อเกม Key Pass คือการจ่ายที่นำไปสู่การยิงบอลของเพื่อนร่วมทีม หนึ่งจุดสองหก ครั้งต่อเกมสำหรับแบ็กซ้ายนี่สูงมาก มันบอกว่าเขาไม่ได้แค่ช่วยให้บอลหมุนเวียน แต่เขาเป็นตัวสร้างโอกาสจริง ๆ Tackles หนึ่งจุดเจ็ดหก ต่อ เก้าสิบ นาที Interception ศูนย์จุดสามแปด ต่อ เก้าสิบ นาที ตัวเลข Tackles ไม่แย่ แต่ Interception ยังต่ำกว่าที่ควรจะเป็น แบ็กซ้ายระดับ Elite มักมี Interceptions อยู่ที่ ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดศูนย์ ต่อ เก้าสิบ นาที บัลเด้ที่ ศูนย์จุดสามแปด ยังมีพื้นที่พัฒนาในด้านการอ่านเกมเชิงรับล่วงหน้า ถึงจุดนี้เรามาสรุปข้อดีข้อเสียของบัลเด้กันดีกว่าครับ ความเร็วของบัลเด้ไม่ใช่แค่ความเร็วปกติ มันคือความเร็วที่มาพร้อมกับ ball control ที่ไม่เสียบอล ซึ่งเป็น combination ที่หายากมากในแบ็กซ้ายระดับ elite หลายคน วิ่งเร็วแต่บอลหลุด หรือบอลติดเท้าแต่วิ่งช้า บัลเด้ทำทั้งสองอย่างพร้อมกัน ผลกระทบทางยุทธวิธีของสิ่งนี้คือ เขาสามารถ stretch แนวรับฝ่ายตรงข้ามได้โดยตรง คือทำให้แนวรับต้องถอยออกไปเพื่อป้องกันพื้นที่หลัง เปิดพื้นที่ให้เพดรีหรือคาซาโดเล่นในพื้นที่อันตราย บัลเด้เข้าใจ trigger ของการ press อย่างดี เขารู้ว่าเมื่อไหร่ต้องออกไปกดดัน และเมื่อไหร่ต้องรักษาตำแหน่ง ในระบบ High Press ของฟลิก สิ่งนี้สำคัญมาก เพราะถ้า press ผิดจังหวะ ทีมจะเสียพื้นที่หลังแนวรับทันที ตามที่กล่าวไปแล้ว เอ็กซ์ เอ ศูนย์จุดสองหนึ่ง ต่อเกม ไม่ใช่ตัวเลขบังเอิญครับ มันสะท้อนให้เห็นว่าบัลเด้เป็นตัวสร้างเกมจากแนวรับที่มีคุณภาพ สามารถมองเห็นเลนการจ่ายที่นักเตะทั่วไปอาจไม่เห็น ลามาเซียสอนให้เขาเล่นได้หลายระบบ และเขาพิสูจน์แล้วว่าสามารถปรับตัวได้จริง ทั้งระบบ สี่ สาม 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 สี่ สอง หนึ่ง และระบบ High Press ของฟลิก เขาเข้าใจบทบาทของเขาในแต่ละระบบและปรับการเล่นได้ เพราะเขาเร็ว เขาสามารถขึ้นรุกแล้วกลับมารับได้เร็วกว่าแบ็กทั่วไป ซึ่งให้อิสระในการเล่นรุกมากกว่าที่แบ็กซ้ายส่วนใหญ่จะทำได้ โดยไม่ทำให้ทีมเสี่ยงมากเกินไป แต่เหรียญมีสองด้านครับ เขามีจุดเด่นขนาดนี้ เรามาดูสิ่งที่เขาจะต้องพัฒนา หากจะก้าวข้ามคำว่าดาวรุ่งไปให้ได้ อดีตโค้ชของเขาพูดตรงๆ และมันยังเป็นความจริงอยู่ครับ บัลเด้ยังมีแนวโน้มที่จะเล่นตามสัญชาตญาณมากกว่าตามระบบในบางสถานการณ์ ซึ่งในระดับ elite นี่คือความแตกต่างระหว่างชนะและแพ้ ความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร ไม่ใช่ตัวเลขที่ใหญ่โตสำหรับแบ็กซ้ายที่ต้องเจอกับปีกตัวสูงในพรีเมียร์ลีก ถ้าเกิดเขาย้ายมาแมนยูตามข่าวที่กำลังร้อนแรงอยู่ในตอนนี้ หรือแม้แต่ในลาลีกา ทีมที่ต้องการโจมตีด้วย set piece หรือ long ball จะเลือก target ที่บัลเด้เป็นคนคุมโซนก่อน
เขามีประวัติการบาดเจ็บที่น่ากังวล การเจ็บแฮมสตริง สองพันยี่สิบสี่ รุนแรงถึงขั้นต้องผ่าตัด และพักยาวจนจบฤดูกาล และในปี สองพันยี่สิบห้า-ยี่สิบหก เขาก็มีปัญหาบาดเจ็บอีกครั้งจากเกมพบเลกาเนส นักเตะที่มีความเร็วจัดมักมีปัญหาแฮมสตริงเป็นธรรมดา แต่ถ้ามันกลายเป็นอาการบาดเจ็บเรื้อรัง บัลเด้จะมีปัญหาในการรักษา consistency ในระยะยาว การขาดมาตรฐานสม่ำเสมอ บางนัดเขาเล่นได้ดีมาก บางนัดเหมือนคนละคน เกมที่แพ้แอตเลติโกมาดริด สี่ต่อศูนย์ เขาเป็นส่วนหนึ่งของการล่มสลายในแนวรับ และนั่นทำให้เขาพัก ใน elite ฟุตบอล ทีมชั้นนำต้องการนักเตะที่มาตรฐานสม่ำเสมอ ไม่ใช่ดีสลับแย่ทุก สามถึงสี่ นัด บัลเด้ยังต้องพัฒนาในส่วนนี้ แต่ต้องย้ำอีกครั้งว่าเขายังเป็นดาวรุ่ง ศูนย์จุดสามแปด Interception ต่อ เก้าสิบ นาที บอกว่าเขายังอ่านเกมในแนวรับล่วงหน้าได้ไม่ดีพอ นี่เป็น skill ที่ต้องพัฒนาด้วยประสบการณ์ แต่ในตอนนี้มันยังเป็นจุดอ่อน ณ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก อาเลฆันโดร บัลเด้มีแชมป์รวม สิบสอง รายการ ลาลิก้า สอง สมัย โคปาเดลเร หนึ่ง สมัย สเปนิชซูเปอร์คัพ สาม สมัย ยู เอฟ อา Nations League หนึ่ง สมัยกับทีมชาติสเปน Division de Honor Juvenil หนึ่ง สมัย บาร์เซโลนา ไอ สิบเก้า และ Trophy ยูอันกัมเปอร์อีก สี่ สมัย และลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่บาร์เซโลนามากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นัด ในวัยเพียง ยี่สิบสอง ปี พร้อมกับการลงสนามฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ในฐานะผู้เล่นหน้าใหม่ที่ถูกเรียกตัวฉุกเฉิน ตัวเลขเหล่านี้ไม่ใช่แค่สถิติ มันคือสัญญาณว่าเขาอยู่ในทีมที่ชนะมาตลอด และเขาเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนั้น
ฝากติดตาม EP สอง ได้ในคืนนี้ สองทุ่มที่ช่องรู้ดิวะแห่งนี้นะครับ บางเรื่องไม่ได้ต้องการคำตอบ แค่ต้องการใครสักคนเล่าให้ฟัง ขอบคุณที่ให้ผมเป็นคนนั้น แล้วพบกันใหม่ในเรื่องฟุตบอลเรื่องต่อไปที่อาจไม่ได้พูดถึงเกม แต่พูดถึงชีวิตมากกว่านั้น ขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตรงนี้ ขอให้เรื่องนี้อยู่กับคุณแค่พอดี ก่อนที่คืนนี้จะเงียบลง ถึงจุดนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานรู้ดิวะพอดแคสต์ทีมงานที่มีคนเดียว แต่เขียนทีมเอาเท่ไปวันๆ สวัสดีครับ